<laughs> นับวันนับเพียน เอ็กซ์ สามสิบ ราคาสีแดง แดงแป๊ดแดงแป๋ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สวัสดีค่ะ ป้าแมวอยู่ที่ Mazda Automotive เทพารักษ์ป้าแมวนี่พามาชมนี่ Mazda CX สามสิบ New นะคะมาสดสดร้อนๆเลย สีแดงแป๊ดแดงเป๋เลย ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะ เพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ นะคะ สีเทาก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าสีขาวมุกก็ หนึ่งหมื่น นะคะ ฝากระโปรงเขาหรูอลังการมาก เหมือนป้าว่าเหมือนเออ เหมือนรถยุโรปอะนะ ดีไซน์แบบหรูแบบ แบบเหมือนรถยุโรปเลย แล้วดูด้านล่างไล่ฝาฝากระโปรงลงมาตรงนี้ เขางามมาก กระจังหน้านี่นะ งามมากงามจริงๆอะ สวยมองไปแล้วมันเหมือนอะไรนะ เออ เหมือนเหมือน มองวับๆมันจะเหมือน เคยเห็นนะไข่มุกดำอ่ะทีนี้ป้าจะเอาเป็นละไอเนี่ย เป็นวังวังหอยนางรมดีกว่า แล้วนี่เป็นวังเป็นไข่มุกดำไข่มุกดำนะคะ งามแล้วกล้องนี่กล้องจะอยู่ด้านหน้านี่โลโก้ Mazda อยู่ด้านนี้ ไล่ลงมาแล้วเขาจะมีนี่นะคะ โครเมียมครอบต่อจาก ไข่วังไข่มุกดำละเอาละวังไข่มุกดำไล่ลงมาตัวนี้ การชนกันกระแทกด้านหน้าจะเป็นสีดำเนียนนะคะ เห็นไหมคะ CX สามสิบ ค่ะ แล้วนี่มาดูตรงนี้ตามป้ามาดูเซ็นเซอร์นี่ เซ็นเซอร์ก็จะมีนี่นี่เซ็นเซอร์ลืมไปขอโทษนี่เซ็นเซอร์นี่ซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างอีกนะคะ นี่นะคะ นี่แล้วมาดูค่ะรุ่นนี้เขาดีไซน์มาเป็นยังไง นี่ไฟเลี้ยวนะคะ ดู เก๋ไหมแปลกแหวกแนวนะคะ แล้วดูไฟด้านหน้านี่ตรงเนี้ยด้านล่างนี่จะเป็นโครเมียม แผงเล่นระดับเป็นเฉียว ตรงนี้เป็นตา ตาเฉียวมานะคะ ไฟด้านหน้าก็เป็น แอล อี ดี ไฟเป็นไฟดวง ดวงแก้วนะคะ เรียกดวงแก้วแล้วกัน เป็น แอล อี ดี ค่ะ ดูดูดูนี่ดูไฟเลี้ยวเขาค่ะ นี่ไฟเลี้ยวมาดูอยู่ตรงนี้ ดูดูไฟเลยค่ะ ดูความงามของไฟนี่ ตรงนี้ก็มีหลอดเล็ก ๆ ตรงนี้นี่ยาวมาอย่างนี้นะ ไล่มานี่มาดูนี่เห็นไหมคะ เห็นไหมเท่ไหมล่ะ แล้วดูไฟท้ายต่อเลยนะคะ ไฟท้ายนี่เขาจะแบบ เห็นไหมคะฝาด้านบนของตัวฝาครอบเขาเนี่ยจะเป็นดำเงา แล้วฝาครอบตรงด้านข้างด้านนี้นะคะ จะเป็นสีแดงฝาครอบสีแดงแป๊ดเลย ไฟท้ายไฟไฟท้ายดูนะคะ แล้วดูนี่ไฟเลี้ยวเขาเนาะ ดูเห็นไหมใหญ่โตมโหฬารไฟท้ายก็แบบ น่ารักเก๋เชียวไฟถอยนี่ไฟทับทิมโอเคไหม ไฟทับทิมนะคะเขาแต่งซุ้มล้อมานี่นะคะ เห็นไหม จะว่าใหญ่หรือจะว่าใหญ่โตมโหฬารก็ไม่นะคะจะว่าเล็กก็ไม่หรอกคือมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ สีดำค่ะดำเนียน แล้วมาดูขอบล้อนี่ของดันลอปนะคะขอบล้อนี่ก็จะเป็นสองหนึ่งห้า ทับ ห้าห้าแล้วก็ อาร์ สิบแปด ขอบล้อเบอร์สิบแปดค่ะล้อนี่ก็จะเป็นล้อล้อแม็กสีเทาดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะคะ ส่วนเม็ดกระดุมนี่ก็จะมีห้าเม็ดเห็นไหมคะ นี่โลโก้นี่โครเมียมก็จะอยู่ตรงกลางนี่นะคะนี่ก็แต่งตั้งแต่ซุ้มล้อยาวมาตรงนี้เลยเป็นดำเนียนนี่ค่ะการชนกันกระแทกสีดำค่ะ ดำเนียนเลย ตัวกระจกด้านซ้ายและขวาก็จะก้านกระจกเป็นสีดำดำเนียน นี่นะคะกล้องอยู่นี่ตัวเรือนกระจกนี่จะเป็นสีแดง แดงแป๊ดแดงแป๋สีเดียวกับตัวรถค่ะที่เปิด ส่วนที่เปิดนี่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะขอบกระจกนี่มีโครเมียม ด้านล่างจะเป็นโครเมียมครอบนะคะ ส่วนด้านตรงนี้จะเป็นดำเงาแวบ นี่ค่ะ มาดูความชมความหรูนี่นะ นะคะแล้วดูด้าน ด้านท้ายของรถเลยค่ะ นี่สปอยเลอร์สปอยเลอร์นี่จะเป็น เป็นสีดำเงานะคะดำเงาแล้วนี่ไฟเบรกดวงที่สามยาวมากเลย ไฟเบรกดวงที่สามยาวลงมาอย่างนี้เลยค่ะแล้วนี่เส้นแนว เส้นแนวตั้งขึ้นไปโทนสีส้มนี่ก็จะเป็นเสาอากาศซึ่งเขาจะฝังไปเลยนะคะสมัยนี้รถรุ่นสมัยใหม่นี้เขาจะฝังไปในตัวเส้นแนวนอนนี้ก็คือไล่ฝ้าค่ะ ดูปัดน้ำฝนเขาก็ เท่มาก นะคะเหมาะมือโลโก้ Mazda โครเมียมครอบนะคะ อย่างเท่อย่างหรูเลยไฟท้ายเขาโฉบเฉี่ยวใช้ไล่เลยค่ะไล่ลงมาตรงนี้แล้วตรงนี้ cx 30 นี่กล้องก็จะมีนี่อยู่นี่เห็นไหมคะ กล้องไฟส่องป้ายทะเบียนซ้ายขวาก็จะอยู่นี่ค่ะ แล้วดูนี่ไฟทับทิมไล่ลงมาตรงนี้เลยจะเป็นดำเนียนเป็นทางการชนกันกระแทกด้านด้านด้านหลังนี่นะคะ ท้ายรถนี่ จะเป็นดำเนียนแล้วก็ไฟทับทิมนี่เห็นไหมคะไฟทับทิมยาวแดงแป๋แป๋มาเลยกันแทกกันกระชนนี่กันชนกันกระแทกกันแทกกันกระชนป้าชักเพี้ยนแล้วแล้วดูนี่ลำไส้ใหญ่หรือท่อไอเสียเขานะคะ นี่ นี่ค่ะ อย่างอลังการเลยค่ะอยู่นี่เซ็นเซอร์นะคะเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยมีทั้งหมดหกจุดนะคะแล้วก็ท่อไอเสียทั้งซ้ายขวาค่ะนะคะนี่เอากล้องส่องดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อ นี่นะคะนี่ซ้ายขวาเลยค่ะ ลำไส้ใหญ่แล้วเดี๋ยวป้าจะ เออเปิดดูท้ายรถให้ดูนะ โอเคเปิดตรงนี้แหละ นี่ระบบไฟฟ้านะคะบี โอเคเขาจะมีแผงป้องกันเอ่อสายตาจอมขมังเวทหรือจอมขโมยนะคะ ปกปิดไม่ให้มองเห็นเอกสารหรือกระเป๋าสำคัญเวลาเรามาเก็บไฟก็จะอยู่นี่ค่ะด้านข้างนี่ ไฟส่องแสงสว่างอยู่นี่ แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวป้าจะเปิดนี่ให้ดูโอเคเขามี มีโบให้ดึงนี่ เปิดขึ้นมานี่ค่ะยางอะไร ยางอะไรอยู่นี่นี่แม่แรง แม่แรงสีดำเมี่ยม แม่แรงลูกแรง หลานแรงยายแรงลุงแรงป้าแรงอยู่ครบเลยค่ะนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปดูนี่เลย อ๋อนี่ต้องกดนี่เซ็นเซอร์เนาะ นี่ไงกดปุ๊บระบบไฟฟ้านะคะ เท่ อย่างเท่ มาดูด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังเลย อย่างเท่ชอบมาก อยากได้อ่ะ นี่ โอ้เดี๋ยวป้าชมนี่ก่อน ไม่รู้ว่าเข้ามานั่งก่อนแหละโอ้โห พลาสติกอย่างดีค่ะเคาะเสียงดังรู้ที่เปิดโครเมียมแล้วตรงนี้เป็นหนังนะคะ เห็นไหมคะหนัง แล้วเดินเย็บด้วยด้ายสี สีขาวค่ะที่เปิดตรงนี้ตรงแป้นเปิด ปรับเปิดกระจกนี่จะเป็นดำเงานะคะ แล้วก็มีโครเมียมชิ้นเล็กๆประกบสำหรับเวลาใช้มือสอดแล้วนี่วางขวดน้ำหรืออะไร เอาละป้าเข้ามานั่งโอ้โหมาดู ดูความหรูของเบาะ เบาะเขาแบบโอ้โหเป็นหนังแบบอย่างดีเนียบมากเลยอะ่ะ แล้วนี่ไฟนี่ไฟนะคะไฟมีไฟอยู่ตรงนี้ อุ้ยตายคันนี้เขามีซันรูฟด้วยเหรอนี่ นี่ไง อ๋อมีซันรูฟด้วยนะโอ้โหอย่างเท่โอเคปิดเปิดนี่ โอ้โหสุดยอดนะคะ แล้วดูนี่ นี่มีที่พิงนี่เห็นไหมคะ พิงแขนมีสองหลุมโอเค หลุมมากกระเป๋า pocket มีสอง อ่า รัดเข็มขัดปรับได้นี่นะคะอืมนี่กดลงเออแต่ละรุ่นแต่อะไรนะเขาจะออกแบบแต่ละแบบไม่ซ้ำกันเนาะ แล้วดูความกว้างเห็นป้านั่งไหมคะนี่ดูสิหัวเข่าป้าอยู่นี่นะ แล้วนี่เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวดูป้านั่งตรงกลางสิอะ ขนาดตรงกลางเนี่ยเห็นไหมมันมีไอ้ตัวเนี้ยตัวปรับความเย็นยื่นแล้วดูสิ เนี่ยสบายไหม เปิดแอร์ก่อนนะวิววิววิว ลมโชยมาไป ไปนั่งด้านหน้าเลยป้าพาไปไปดูความหรูของด้านหน้าดีกว่าป้าชอบมากเลยมีซันรูฟด้วยอ่ะ อืม หาเงินมาซื้อดีกว่า งวดหน้านี้จะยังไงก็ไม่รู้ สองตัวยังไม่เฉียดไม่เฉียวเลยนะ จะไปเอาหกตัว ดูที่ปัดน้ำฝนเขาอย่างเท่อะนี่นะคะ ไม่เหมือนปั๊บนี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเขาแยกนะ เขาไม่ได้ติดกันเป็นแผงยาวมาอย่างนี้ ตัวนี้นะคะ ดูตรงนี้ก่อน โบส นี่คือลำโพง ลำโพงทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ ป้าบอกก่อน วางขวดเป๊ปซี่ขวดอะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวเอาเบาะก่อน ป้าดูเบาะก่อนนะ เบาะเป็นไงเอ่ย อ๋อ นี่ อ๋อ นี่ปรับเบาะสูง ปรับเบาะต่ำนะคะ อันนี้ และนี้ก็โอเค นี่พิงนะคะ ส่วนตรงนี้โอเค ถอยหน้าถอยหลัง จะเป็นราวจับค่ะ กระจกมีนะคะ นี่ เห็นไหมพอเปิดกระจกปุ๊บไฟจะอยู่ตรงนี้ บางทีบางรุ่นกระจกอยู่นี่เออโอเค นี่ค่ะ แล้วดูคอนโซลหน้าเลยค่ะ คอนโซลหน้าตรงนี้มันเป็นวัสดุนิ่มนะคะ ป้ายังคิดว่าเป็นหนังแล้วเขาเดินได้เลยใช่ไหมเป็นวัสดุนิ่มค่ะ ความหรู แล้วไล่ลงมาด้านล่างนี่นี่ นี่ก็เป็น เป็นเหมือนหนังนิ่มเลยนะคะ สีดำ แต่อันนี้มันจะสีน้ำตาลนะ สีดำตัดกันค่ะ แล้วที่ปรับความเย็นนี่ เป็นโครเมียมครอบมาอย่างนี้นะคะ ปรับความเย็นนี่ ซ้ายขวาขึ้นลงอย่างนี้นะคะ เห็นไหม นี่ แล้วนี่ที่เปิด โอเค ใหญ่กว้างลึกนะคะ เก็บของได้เยอะมาก ป้ามาด้านคนขับแล้วโบสสิบสองจุดนะคะ โบส อืม นี่ก็คือปุ่มนี่มีกุญแจปิดเปิดล็อกจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ถ้าพับกระจกจะปรับกระจกด้านซ้ายหรือด้านขวา แล้วอันนี้ก็พับกระจกนะคะ อันนี้กระจกทั้งสี่มุมสี่ด้านนี่ออโต้หมดนะคะ แล้วอันนี้ก็ล็อกกระจกป้องกันเด็กเล่นซุกซนจะได้ไม่อันตรายนะคะ โอเคนี่ด้านซ้ายขวาเหมือนกัน ป้าเลื่อนไปทางนี้ ถอยหน้าถอยหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือป้ากดมาทางนี้ ไอ้ข้างหลังที่ป้าพิงเนี่ย ด้านด้านหลังป้าเนี่ยเขาจะปูดออกมาให้รู้สึกสบายนะคะ หลังไม่ครอบอย่างนี้ ดึงออกมาอย่างนี้ นี่ค่ะ ที่เปิดฝากระโปรงอยู่นี่ ที่วางเหรียญ อันนี้เปิดท้ายรถอยู่นี่ค่ะ ท้ายรถคือระบบไฟฟ้าจะกดตรงนั้นก็ปุ้มได้ อันนี้ก็คือปรับเซตเซตที่นั่ง เซตที่นั่งนี่นะคะ เซตเออเวลาป้าจะปรับของป้าระดับไหนป้าก็เซตของป้าไว้เบอร์หนึ่งของลุงเบอร์สองอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ นี่จะเป็นมุมอับสายตาเวลารถเปลี่ยนเลนนะคะ ปุ่มนี้ก็คือจะปิดเปิดเอ่อเซ็นเซอร์ค่ะ ควบคุมการทรงตัวของรถละค่ะ แล้วนี่ก็คือปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ นี่มีโครเมียมดูนะ ปรับแอร์ปรับอะไรนี่ วิ่งความเร็วเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ดูตรงนี้แต่ไม่ค่ะ เดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์เลเซอร์เออแสงเลเซอร์ก็จะยิงขึ้นมาดูตรงนี้แล้วค่ะนะคะ อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ ปีพศเนี้ยปีต่อไปเนี่ยรถจะบินแล้วค่ะ เปิดไฟนะคะ ออโต้ปัดน้ำฝนก็ออโต้ค่ะอันนี้ก็ เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยอยู่นี่นะคะ แล้ว ขวามือก็คือ เอ่อปรับ ควบคุมความเร็วของรถซ้ายมือก็ปรับเสียงนะคะเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ละค่ะให้วิ่งเร็วหรือวิ่งช้าตามรถข้างหน้าก็ได้นะคะปรับปุ่มตรงนี้หรือ แล้วมันจะควบคุมพวงมาลัยเองนะคะถ้ารถคันข้างหน้าเนี่ยมันจะเลี้ยวซ้ายเขาจะเลี้ยวซ้ายตามเลี้ยวขวาก็ขวาตามวิ่งช้าหรือเร็วเขาก็จะวิ่งตามถ้าป้าปุ่มปุ่มนี่นะคะกดปุ่มนี่ เนี่ยถึงบอกว่าสมัยนี้ป้าโอ้ ตามจะไม่ทันแล้วใช่ไหม นี่แหละค่ะ ควบคุมความเร็วของรถนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองแน่นอนสี่มุม ชัวร์ ปั๊บ โอเคกระจกนี่นะคะนี่มีไฟอยู่ตรงนี้ มีค่ะ แล้วนี่ก็คือ ตามที่ป้าบอกเดี๋ยวนี้เขาเป็นไอ เรดาร์นะคะเรดาร์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะออโต้อัตโนมัติหมดมีเรดาร์จับอยู่นี่นะคะปรับแสงแยงตาเนี่ยจะไม่ได้มีติ่งมีอะไรตรงนี้นะคะคืออัตโนมัติหมดนี่นะคะอยู่ในนี้หมด แล้วไล่ลงมานี่ ดูหน้าจอ คันนี้นะคะรุ่นนี้หน้าจอเขาจะทำเป็นหลุมลงไปฝังลงไปค่ะเห็นไหมคะหน้าจอจะขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะคะออโต้นะคะเปิดแอร์เปิดความเย็นออโต้ปุ่มนี่ ฉุกเฉินอยู่นี่ค่ะนี่ไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังอยู่นี่ปุ่มสตาร์ทรถอยู่นี่ค่ะโครเมียมเห็นไหมคะไม่ต้องพูดก็รู้มันแวบเข้าไปในกล้องใช่ไหมแล้วนี่ตรงนี้มีชาร์จนี่ชาร์จโทรศัพท์เห็นไหมคะตรงนี้เป็นที่วางโทรศัพท์แหละ อ๋อนี่ไงเออนี่หรูไหม นี่นี่กดไปเขาก็จะเปิดออกมางี้เป็นวางแก้วสองหลุมนะคะปิดไปเป็นเป็นดำเงานะคะเนี่ย ดำเงาวับหรูเชียววางโทรศัพท์เสียบนี่เบรกมือก็เอาไฟฟ้านะคะ แล้วดูเกียร์ค่ะ หัวเป็ดปากเป็ดเหมือนเดิมเป็ดตัวผู้เหมือนเดิมค่ะยังไม่ใช่ตัวเมียเพราะดูหัวเขารู้เขามีโครเมียมประกบอยู่ไงแล้วก็หนังสีดำนี่นะคะ ปุ่มติ่งนี่ก็คือติ่งกด ป้าจะพูดซ้ำซากไปหรือเปล่าปุ่มกดเลื่อนเกียร์มาเอ็น แล้วก็เอาเบรกมือกดเบรกมือลงนะคะรถข้างเขาจะถอยรถเราได้เวลาข้างหน้าจะออกแล้วมีปุ่มสปอร์ตนี่นะคะ นี่ออโต้ฮอนี่ เบรกมือไฟฟ้านี่นะคะแล้วปุ่มเนี้ยอย่านึกว่าเป็นปุ่มวิทยุทรานซิสเตอร์นะคะไม่ใช่นี่ค่ะ หน้าจอนะคะเป็นปุ่มเลือกฟังก์ชันฟังก์ชันของหน้าจอค่ะอันนี้ก็เป็นปุ่ม ซ้ายมือนี่ก็คือปรับเสียงนะคะ ปรับเสียงแล้วก็ไล่มาไล่มาตรงนี้ ที่พักแขน อันนี้ นี่เป็นนี่โอ้ยเป็นหนัง เป็นหนังสีน้ำตาลเนาะเดินได้สีขาว สองตะเข็บนี่นะคะ ไหนเปิดดูข้างในโอ้โหใหญ่โตใหญ่มาก มีเสียบโทรศัพท์ค่ะนี่ ป้านี่ก็ชี้แล้วมีเสียบโทรศัพท์อยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นนี่ จะเป็นเหมือนกำมะหยี่นะนิ่มๆให้วางโทรศัพท์นะคะเอาละอันนี้แว่นตาก่อน แว่นตาเสร็จอันนี้ซันรูฟเนาะ นี่อันนี้ซันรูฟป่ะดิ นี่ไฟอันนี้คือไฟละคันนี้ ขอยอมรับว่าป้าอยากได้มากอะ่ะ มันตัวเล่นมันเยอะแล้วอะไรรู้ไหม ซันรูฟเท่มากเลย โหอยากได้ทำไงงวดหน้านะคะ อย่าไปหวังเลยลมๆแรงๆเก็บเงินดีกว่า จองไว้ก่อนนะคะโอเคนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ